เริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับกอล์ฟ ยู เอส Women Open เมเจอร์ที่ สอง แห่งปีของกอล์ฟหญิง ที่ดิโอลิมปิกคลับ ชานนคร ซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยวันแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม มิถุนายน มีนักกอล์ฟสาวไทยร่วมแข่งขันในรายการนี้ เจ็ด คน และโปรแจนวิชาณีมีชัยทำผลงานดีที่สุด ทำไป หนึ่งอันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบ รั้งอยู่อันดับ เก้า ร่วม ตามหลังเมรีด โปรสาวชาวอังกฤษ และเมกา กาเนนักกอล์ฟสมัครเล่นสาวชาวอเมริกัน ผู้นำร่วมอยู่ สาม สโตรก โดยผู้นำร่วมนั้นทำสกอร์ สี่อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด โปรเม เอรียาจุฑานุกาล แชมป์รายการนี้เมื่อปี สองพันสิบแปด ทำอีเวนพาร์ เจ็ดสิบเอ็ด รั้งอยู่อันดับ สิบหก ร่วม โปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำ ที่เกิน หนึ่งโอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบสอง รั้งอันดับ ยี่สิบหก ร่วม โปรจัสมินสุวรรณบุระ ตีเกิน สองโอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบสาม รั้งอันดับ สี่สิบเอ็ด ร่วม สำหรับโปรเหมียว ปภังกร ธวัชธนกิจ แชมป์เมเจอร์คนล่าสุดนั้นตีเกิน สี่โอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบห้า อยู่อันดับ หกสิบเก้า ร่วม ยังต้องลุ้นสร้างผลงานให้ดีเพื่อผ่านตัดตัวในวันที่ สอง โปรเมียปาจารียนานุการตีเกิน ห้าโอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบหก รั้งอยู่อันดับ แปดสิบสี่ ร่วม โปรโมโมริยาจุฑานุกาลตีเกิน เจ็ดโอเวอร์พาร์ เจ็ดสิบแปด รั้งอยู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ร่วม ช่วยกันเชียร์และให้กำลังใจนักกอล์ฟสาวไทยในรายการนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ